เออกลับบ้านจะกลับบ้านแล้ววิ่งอ้อมบ้านเลย
อันนี้แทนอยู่ในเซิร์ฟเนี่ยแทนได้กดเปิดแสดงจุดยืนปะทางขวา
กด
เออลืม
มึงบอกทีว่ารถไม่ได้พัง
เอาคุณลง เอาคุณลงนะ เฮ้ย กูจะตกเขาเอาไอ้เหี้ย
นี่โอ้ย อยากดูหนังวะ ดูเรื่องอะไรดี
อืม
พี่กินถ้าไปกินเบียร์นี้ไอ้คิดว่าอยู่กับพี่เลยอะ
ฮะ
อะไร
พี่อยากกินเบียร์ตอนนี้คิมเขาอยู่เป็นเพื่อนพี่เลย
พี่บอกว่าพี่อยากดูหนัง
อะไรอะไร โหดีวะเนี่ย
แต่ละคน
แต่ละคน
เป็นไงพี่ผมให้คลิปได้ปะผมให้คลิปได้ปะผมบอกแล้วผมให้คลิปได้ไม่ใช่ยัง
เออ เข้าใจละ
มี40พี่เขาได้อยู่
ถ้ากูติด อุ้ย โอ้ย
ที่รักวิ่งที่รักวิ่ง
เฮ้ย เอ๊ะ
เฮ้ยกูแทงอากาศ
เฮียเซมิน่าไหลโคตรเร็วอะแทงอากาศทีอะ ไม่แทงเร็วแป๊บเดียว
หนังล็อกผ้าคลุมหนังล็อกพรมล็อกเนื้อล็อก
เดี๋ยวที่
เอา เพิ่งเกิดก็ตายละ
โดนอะไร
โดนยุงต่อย
ยุง
เด็กดำเราต้องใช้อยู่ใช่ปะ เรายังไม่ได้อัพ
อ่ากู เดี๋ยวกูเสกเอาก็ได้
<laughs>
ไม่ไงเรารู้แล้วไงว่ามันมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมีตัวใหญ่ด้วย เปิดก่อนได้ปูด
รัก
จะปวดแน่แต่คือพี่ตาย
ที่รัก อย่าอยู่นิ่งนานไปเร็วที่นี่มันอันตราย
<laughs> ยุงเอาไปกินนะ
เฮ้ยมีตัวใหญ่สองตัวมันเห็นกูแล้ว
ทำไมมันตามมา
ทำไมมีกูเข้ามาอยู่ในสนามคนเดียวอะ
ตัวไหนอะตัวใหญ่ๆนะนะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เปลี่ยนตัวหน่อยเปลี่ยนตัวหน่อยพี่จะตายขอไปรีเลือดก่อน
อุ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันหนึ่งดาวนี่หว่าก๊อต
ไอ้เหี้ยมันลื่นผมตายพี่
ไหวเอาทีละตัวทีละตัวเคลียร์ตัวเล็กให้ก่อนได้ไหม
ที่รักที่รักกดกินยากินยา
ยาหมดแล้วเขามียาแค่สองอันเอง
กินยา บล็อกได้ไหมก่อน
ได้แต่ว่ามันกะจังหวะยาก
โอ้ยเหี้ย
มันตีรัว
นี่ไงนี่นะบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเคลียร์ตัวหลังก่อน
ขอบคุณนะ
เฮ้ยน้องแทนต้องใช้ไอ้อันนั้นไง
เฮ้ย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 
ใช้พลังของไอ้สลามอ่ะ
มันพังวาร์ปมันพังวาร์ปมันพังวาร์ป
เฮ้ยพังวัดไปแล้ว
ฮะ
มันพังวาร์ป
สร้างใหม่สร้างใหม่
กูโดนไล่หวดอยู่
พี่ก็ไปสร้างเร็วพี่ก็ไปสร้างเร็วตีนี่ให้ตีนี่ให้
ต้องสร้างให้ได้นะ ไม่งั้นพวกกูไปหาไม่ได้
แต่
พี่ก็มารับมารับมา
มัน ไล่อยู่ไปสร้างไปสร้างไปสร้าง
ตั้งไว้
สร้างไงอะ
ที่ราบนะ
ไม่มีของพี่
มาอยู่กับพี่อยู่กับพี่
วางโต๊ะ
แล้วดึง
เตรียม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 
อ้า
ทำไปทำไปทำไป ตามผมแล้วตามแล้ว
ข้าว
วาร์ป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 ไปไหนวะ
อันนี้คือข้าวเหรอ
ใช่ครับ
วาร์ปชื่ออะไรทัศ
จุกอีกได้ไหม
ที่ราบที่ราบ ราบรอเรือ
ถ้ารับเราเลยคือกูหิว
ไม่ใช่ราบรอลิงนะ มาเร็ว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  เออถ้าก็กลับบ้านกันก่อนเหรอหรือไง
จะย้ายเรือไปก่อนไหมล่ะอยู่ไม่ไกลมาก
ไม่เดี๋ยวฟาร์มบ้านเสร็จหรือยัง
ฟาร์มบ้านคืออะไรวะ
หมู่บ้านไม่ได้ฟาร์ม
หมู่บ้านอะ
หมดแล้ว ยังไม่ได้เข้ายังไม่ได้เข้า
หมดแล้วเหรอ
ยังเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
นี่ไงนี่ไงมีคงมีข้าวอีกนี่
อะไรเก็บไปด้วยเก็บไปด้วย
ไปเอาให้มันจบหมู่บ้านนี้แล้วก็รีบย้าย
โอ้ยหนึ่งดาวพี่หนึ่งดาว
นั่นแหละค่ะยิงอย่างนั้นแหละ เก่งมาก
โอ้
ไม่กันไม่ได้เฟรรี่ไม่ได้
ธนูหมด
<laughs>
โอ้ย จะตายแล้ว นี่ขนาดพยายามเพิ่มเลือดนะ เฮ้ยระวังระวังระวังพี่ มันถึงไม่เดี๋ยวตายแล้วเลย
เอา
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
โอ้ยเก็บบาเล่เก็บบาเล่ แต่บาเล่มันต้องปลูกที่นี่นี่
ใช่ใช่มันต้องปลูกที่นี่แล้วก็ทิ้งอันนี้ไว้ที่นี่เลยไหมล่ะแล้วก็สร้างบ้านไว้เนี่ย
นี่นะมันมีนี่อยู่นี่พี่เอาเก็บไว้นี่ก็ได้บ้าน
มันจะเกิดไปเนี่ย
เฮ้ย ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเสกเอาดีกว่า
ไกลอยู่ ข้างหน้าเป็นเกาะ
เออข้างหน้าเป็นอันนั้นอ่ะ
เออเป็นเกาะอะไรพี่
จะ
เกาะเนี่ยเฮ้ยเต่าเนี่ย
ขึ้นไปขุดไหม
กดไหมกดไหม
หรือว่าพอแล้ว
พูด
อ่าเอาไป
อะไร
อาจจะขุดเข้าไปแต่รีบขุดแล้วก็รีบกลับขึ้นเรือนะ
ใช่
ถ้ามันสั่นๆนะมันก็จะมุดลงน้ำ
ไปไป ได้เอาที่ขุดมาไหมล่ะน่ะ
พูดอะไรอ่ะ
ที่ขุดหิน
อันนี้ได้ไหม
เตรียมตัวเตรียม
ไม่มี
เฮ้ยมันสั่นแล้ว
ตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
มันสั่นเลยยังวะ
ที่รักกลับเรือที่รักกลับเรือ
เออ
เฮ้ยยัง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 
ลงไง ยัง
เฮ้ยหรือโอ้เย่กูไปแล้ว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 
ที่รัก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยสู่จมน้ำสู่จมน้ำสู่จมน้ำตรงนี้
ตัวนี้ก็ดีพี่ตัวนี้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 
มันกดบันไดมันกดบันได
กูต้องขวาให้อ่ะคิดเอา ถ้ากูไม่ขวานี่คือตายแล้วนะ
ได้ยินแต่เสียงแบบ <laughs> เขาไม่ลงแล้วนะเธอจะลงก็ลงเลย
<coughs>
ถึงกับเจ็บคอกันเลยทีเดียวเชียวแต่ละคน
เราสามารถตกปลาได้ไหม
ได้
เราไปหาคนคืน
ไปน้องแทนไปเอาแฟนน้องแทนไปเล่นด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันจะทำร้ายเกินไปเอาเปล่า
เฮ้ยพวกเฮียนี่
ก็คือแต่ละคนจะแยกออกไปสร้างบ้านของตัวเอง
แล้วก็จะ
เฮ้ย
เด็กเฮียจัด
อยู่บ้านคนเดียว กูไปดูไอ้ช่องหนึ่งมามันหาที่เกิดบอสในเกาะหมอกอ่ะมันหาเป็น10เกาะกว่าจะเจอ
เดี๋ยวเราเกาะเดียวพอ
ดวงดี
เดี๋ยวที
เกาะเดียวเลิกเล่น
รอเดี๋ยวเลิกเล่นเฮ้ยใครตี
โอ้โห
มีที่เก็บไว้กล่องไหนว่างยัดเลยทั้งแทน
คน
เอ้า
<laughs> คนนกอยู่นี่
ที่รัก ที่รักอย่าลืมมาซ่อม
อ๋อเราต้องมีฝ้ายด้วยป่ะถ้าเราจะทำเกาะดำอ่ะ
ของ เออใช่ใช่ใช่เราต้อง <laughs> ฝันฝ้ายก่อน เอ๊ะฝ้ายมันชื่ออะไรอะ
โอดิน
อือหือ
น่าจะยัดไปแถวเนี้ยพี่จะยัด
ผมครับ
เชี่ยเหมือนหนอนเหมือนหนอน
ของกู
เอามาเป็นดอนใหม่เลยตรงนี้อะไรยัด
นี่ไง ในชุดมาแล้ว
นี่ไงนี่ไง
ยัดมา
ตอนนี้ของครบแล้ว
เฮ้ย โคตรเท่
เนี่ยเงาอ่ะที่น้องเทส
เฮ้ยจะสู้กระบองดิวโดได้ยังไง
เฮ้ย เดี๋ยว
เอ้าเปิด PVP เลยไหมล่ะ
เฮ้ย
เอ้ยมา มาก่อนออกอ่ะ
เออน้องแทนเปิด PVP
เอ้ย
ขอรีแป๊บ เอ้
ทำไปนั่ง
ย เอ้ยเดี๋ยวมาบวกกันตรงแท่นเลยเนี่ย
มา
แท่นบอสอ่ะ
เอาเลยนะ
มาประลองตรงกลางเลยเดี๋ยว
เอายังเอายัง
ไอ้เริ่ม
ทำไมเล็งกูวะ
มึงใช้ธนูเว้ย นี่ไง
เฮ้
แผนนี่
ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เข้ามา
เอ้ย
เข้ามาเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโลระบล็อกได้โลระบล็อกได้แทน
อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย อ่าหลบดีต้น
ตีวงตีวง
กูตาย
ตีวง
เฮ้ยอย่าลุมกันดิ
นี่ไงบล็อก หวด
ดูไอ้เหี้ยก่อนเรื่องเลือดไม่ลด
โอ้ย
ไอ้
อุ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เหี้ยจะตายแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
เอ้ย
เฮ้ย
เข้ามาเข้ามา เฮ้ยทำไมมีไอ้เหี้ยเด็กแกตีกูอย่า เข้ามา
เอ้ย
เอ้ย
โอ้ยเหี้ยตีกันโคตรยากเลยสัส
รถทอนรถทอนรถทอนเดี๋ยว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 
ขอโทษ
ไอ้เหี้ยจะง้างก็ไม่ได้
เออ เออ
โบ ว้าย